สวัสดีครับผม มื้อนี้พาเข้ามาชมฟักทองครับ เมล็ดพันธุ์ที่เอาในเองนะครับ นี่มาแนะนำนะครับ การที่เอาเมล็ดพันธุ์จากฟักทองเองมาปลูกนะครับ มันสิเป็นลักษณะแบบใดแน่นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ ว่าการที่เอาเมล็ดพันธุ์นะครับ จากหน่วยนะครับ จากที่เฮาซื้อมากินนะครับ หรือว่าจากที่เอาเมล็ดพันธุ์จากสวนนะครับ บอกง่ายๆก็คือ เห็นหน่วยมันใหญ่นะครับ แล้วก็หน่วยมันสมบูรณ์นะครับ อยากเก็บเอาเมล็ดพันธุ์เองนะครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ผมได้เอาไว้นะครับ แล้วก็ที่ได้แจก FC ไปนะครับ เอามาปลูกทดลองให้เบิ่งนะครับ นี่ฟักทองนี่ปลูกช่วงไอ้เดือนพฤษภานะครับ วันที่ 15 นะครับ ได้อายุ 40 กว่ามื้อแล้วนะครับ นี่ เริ่มเห็นดอกตัวเมียออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิบานบ่นะครับ หรือว่าสิได้ผสมบ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์จกในเองนะครับ บางเทื่อมันอาจจะบ่ติดลูกนะครับ นี่เป็นในเอาออกจากหน่วยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ เครือเขาสิยาวแฮงนะครับ เครือเขาสิยาวแฮง <coughs> นี่นะครับ เป็นโคนต้น เป็นช่วงโคนต้นนะครับ บาดนั้นยอดของเขานะครับ ยอดออกไป หลุมนี่สิมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นนะครับ เพราะว่าผมได้เอาในลงไปแล้วก็ถมไว้อยู่ขุมละเจ็ดแปดในนะครับ ตามที่จริงแล้วผมจะปลูกล้อมนี่เลยนะครับ นี่อ้อมเลย แต่ว่ามันบ่เกิดนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันแล้ง แล้วก็บ่ได้ให้น้ำนะครับ รอน้ำฝนอย่างเดียว ปลูกบ่ได้ให้น้ำนะครับ นี่ รอแต่น้ำฝนอย่างเดียว แล้วก็บ่ได้พ่นฮอร์โมน พ่นยาป้องกันหยังทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่ ว่าง่ายๆก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ นี่ มันก็เหลืออยู่นี่หลุมหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ช่วงพุ้นแน่นะครับ ต้นสองต้น ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ฟักทองบ่หลายนะครับ นี่ แค่หลุมเดียว ห้าหกเจ็ดต้นนะครับ นี่ ก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับ ก็คือหนึ่ง ถ้าเอาในเองนี่ มันสิเครือยาวนะครับ เพราะว่ามันสิงามอย่างเดียว ดอกตัวเมียนี่มันสิติดขออยู่ไกลนะครับ อย่างน้อยๆก็คืออยู่ที่ประมาณ 20 ขึ้นนะครับ ถ้ามันงามเร็วนะครับ คือว่าถ้ามันได้น้ำได้ปุ๋ยพอ มันสิติดข้ออยู่ไกลนะครับ ถ้าเกิดว่ามันกระแด้งนะครับ คือความหมายคือว่าบ่พอน้ำบ่พอปุ๋ยนะครับ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยัง ปล่อยตามธรรมชาติ มันอาจสิติดข้ออยู่ใกล้นะครับ มันอาจสิเปิดตาดอกอยู่ที่ข้อใกล้ต้นนะครับ ประมาณ 17 18 จั่งซี้นะครับ ถ้ามันบ่สมบูรณ์ คือว่าฟักทองผมนี่บ่ได้ให้น้ำนะครับ ช่วงหนึ่งมันกระแด้งนะครับ ยอดบ่เดิน ฝุ่นก็บ่ได้ให้นะครับนี่ ดินก็เป็นดินที่จกออกมาถมใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันสิเปิดตาดอกอยู่ที่ข้อเท่าใดนะครับ แล้วก็สองก็คือดอกตัวผู้นะครับ ดอกตัวผู้นี่สิบานก่อนนะครับ บานก่อนดอกตัวเมีย เพราะว่ามันเป็นในเอาเองนะครับ ในคัดพันธุ์เอง ก็แล้วแต่ช่วงฤดูกาลคือกันนะครับ การที่ออกดอกตัวผู้ก่อนหรือว่าตัวเมียก่อนนี่นะครับ นี่มันบานหลายงวดแล้วนะครับ นี่บานหลายชุดแล้ว จากโคนต้นนี่เบิดแล้วนะครับ มันเริ่มออกไปตามข้อของ ตามก้านแล้วนะครับ นี่ ตามก้านใบแล้ว ถ้าช่วงเช้ามันสิเห็นหลายนะครับ ตอนนี้มันช่วง 5 โมงแลงนะครับ ผมมาถ่ายคลิปช่วง 5 โมงแลงครับ มันก็เลยเริ่มยุบแล้วนะครับ ดอกเขายุบแล้ว นี่ก็คือข้อที่สองนะครับ คือดอกตัวผู้นี่เขาจะออกก่อน ตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ว่าถ้าเอาในจกเองนะครับ จกเองมาปลูก เอาในเองมาปลูกนี่ คือหนึ่งมันสิมีแต่ยอดนะครับ ยอดมันสิหลาย แขนงมันก็สิแตกหลาย เครือมันสิยาวนะครับ มันสิบ่ค่อยมีดอกตัวเมีย ก็คือให้เอาไปปลูกกินตามหลังบ้านได้นะครับ เพราะว่าเขาสิมียอด แล้วก็ดอกตัวผู้นะครับ ถ้าดวงดีแน่ ถ้าได้เก็บในมันไว้โดนนะครับ เป็น 3 เดือนขึ้นไปนะครับ มันก็อาจจะมีดอกตัวเมียออกมาให้ผสมนะครับ นี่คือผมปลูกก่อนนะครับ บ่ทันถึง 3 เดือน แต่ว่าก็เริ่มเห็นดอกตัวเมียแล้วนะครับ แต่ว่ามันสิผสมบ่ติดก็คือว่าที่บ่ทันถึงนะครับ บ่ทันถึง 3 เดือน บางเทื่อผสมบ่ติดนะครับ เพราะว่าเขาสิหลุดร่วงเองเลยนะครับ เพราะว่าเขาสิบ่สมบูรณ์นะครับ บ่สมบูรณ์ แต่ว่าดอกตัวผู้นี่กับยอดหลายนะครับ นี่แหละก็คืออยากมาแนะนำให้ผู้ที่คิดว่าสิเอาในไปปลูกไว้ถ้าขายนะครับ คือว่าบ่อยากแนะนำนะครับ ถ้าปลูกขายก็คือลงทุนบ่หลายนะครับ กระป๋องหนึ่ง ถ้าเป็นพันธุ์กลาง คือผมปลูกนี่นะครับ ก็อยู่ที่ 600 กว่าบาทนะครับ ต่อหนึ่งกระป๋องก็มีอยู่หลายเมล็ดนะครับ ลงทุนบ่หลายนะครับ ลงทุน แต่ว่าผลผลิตตอบรับมันสิได้หลายนะครับ แต่ถ้าเฮาในจกเองนะครับ นี่แหละก็คือผลที่ได้รับก็คือมีแต่เครือนะครับ หน่วยสิบ่หลาย แต่ถ้าในซื้อนะครับ มันจะแตกหลายนะครับ ไอ้ตาดอกของเขา ตามแขนงก็มีนะครับ ตามติ่งนะครับ มีหลาย นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่ผมบ่อยากให้เอาในเองไปปลูกขายนะครับ นี่ก็เป็นหน่วยตัวเมียนะครับนี่ เขาได้เปิดตาดอกอยู่ที่ข้อเท่าใดนะครับ มาลุ้นกัน มานับเบิ่งนะครับ นี่คือข้อ ก้านที่ 1 นะครับ ก้าน 2 ก้าน 3 ก้าน 4 ก้านที่ 5 ก้านที่ 6 นะครับ ก้านที่ 7 ก้านที่ 8 ตัวนี้ 9 นะครับ 9 10 นะครับนี่ 10 แล้วนะครับ 11 นะครับ 12 13 นะครับ 14 15 คนโทรเข้านะครับ พอดีอ้ายโทรเข้านะครับ เท่าใดละบังหัน จำก็บ่ได้บัดนี้ 16 นะครับ 17 18 19 นะครับนี่ 19 20 20 สิใบน้อยๆนะครับ โคนต้นของเขา นี่ใบน้อยๆ 21 นะครับ เป็นใบเลี้ยงตอนที่มันสิออกใบจริงนะครับ 21 ใบนะครับนี่ นี่คือมันกระแด่งนะครับ ต้นมันบ่สมบูรณ์ คือว่ามันบ่ได้น้ำมาแต่น้อยนะครับ เพราะว่าบ่ได้หดน้ำ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มันอยู่ เปิดตาดอกอยู่ที่ข้อที่ 21 นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าผู้ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ได้หดน้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ย ให้ฝุ่นมันนี่นะครับ มันสิเพิ่มข้อขึ้นนะครับ บัดนี้มันอาจสิติดอยู่ที่ 22 หรือ 25 ก็ได้นะครับ หรือ บางคนนะครับ ดูแลได้อาจสิ 30 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่การบำรุงดูแลรักษานะครับ คือของผมนี่มันกระแด้งนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ อยู่ที่ข้อ 21 นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นะครับ เถานี่ นี่ก็ดอกใหญ่เติบนะครับนี่ ตัวนี้ตามที่ผมเบิ่งก็คือ มันออกขาวๆ นะครับนี่ ขาวแบบบ่น่าจะได้ผสมนะครับ ถ้าดอกมันจะได้ผสมมันจะเป็นไอ้อมเขียวนะครับ มันจะเขียวกว่านี้จักหน่อย ตัวนี้เบิ่งทรงบ่คือปานใด ตัวนี้เบิ่งนะครับ มันติดก้านอยู่ที่เท่าใดนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ 10 ก้านนี่ 11 นะครับ 11 มานี่นะครับนี่ เพราะว่าก้านมันโงมานี่นะครับ 11 12 13 14 14 นะครับตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าติดอยู่ใกล้นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ได้น้ำนะครับ แล้วก็บ่ได้ฝุ่น มันกระแด้ง บอกง่ายๆ ว่าเขาบ่ได้น้ำ แล้วมันเฮ็ดให้อายุมันสั้น อายุของเครือมันสิงามนะครับ อายุมันสั้นลง มันก็เลยติดลูกอยู่ที่ข้อถี่นะครับนี่ เปิดตาดอกอยู่ที่ 14 15 นะครับ นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเมล็ดพันธุ์กระป๋องนะครับนี่ แต่ว่ายอดของเขาเริ่มติดไวรัสนะครับนี่ เพราะว่าจากใบนี้ไปนะครับ เบิ่งมันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับนี่ นี่ครับ ติดไวรัสแล้ว เพราะว่าผมบ่ได้ให้น้ำ บ่ได้ให้ปุ๋ย บ่ได้ให้ยาทั้งสิ้นนะครับนี่ ปล่อยตามธรรมชาติ แล้วก็ดอกที่สองที่เขาเตรียมไว้จากดอกแรกนะครับนี่ ติดไวรัสแล้วนะครับนี่ ขาว ขาวแบบแข็งๆ นะครับ ตัวนี้บ่บานเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจั่งมารอลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะแม่นตามความที่ผมบอกบ่นะครับนี่ ดอกแรกนี่ยัง 50 50 อยู่นะครับนี่ นี่แหละครับคือ ที่ผมได้แนะนำไปเนาะว่า ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์จากหน่วยที่เฮาเอา ว่าง่ายๆ ก็คือหน่วยเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อจากตลาดนะครับ แล้วก็เสียดายในมันนะครับ เพราะว่ากินเนื้อมันแล้วเสียดายใน เอามาปลูกกินหลังบ้านได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เพราะว่ามันสิกินได้หลายอย่างนะครับ กินยอด กินดอกตัวผู้นะครับ แล้วก็บางเทื่อฟลุกก็อาจได้กินหน่วยนะครับ นี่ก็คือข้อดีการที่ซื้อหน่วยแล้วได้เมล็ดนะครับ ปลูกหลังบ้าน แต่ว่าปลูกขายบ่แนะนำนะครับ บ่แนะนำให้เอาไปปลูกขาย มันสิเสียการลงทุน เพราะว่ามันสิงามใบ งามยอด เครือยาว หน่วยมันสิบ่หลายนะครับ หน่วยมันสิบ่หลาย นี่ก็คือปัญหาของเมล็ดพันธุ์จกออกจากหน่วยไปปลูกนะครับ เพราะว่าการที่เมล็ดพันธุ์ซื้อมาจากกระป๋องนะครับ เขาจะมีการควบคุม แล้วก็การเฮ็ดให้ลูกดกหน่วยดกนะครับ ก็บ่รู้ว่าทางบริษัทเขาเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตอนนั้นบ่สามารถสิรู้ได้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เรียนรู้ลึกถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ ไอ้สายพันธุ์กลางนี่ มันสิเริ่มเห็นดอกอยู่ที่ 40 มื้อนะครับ ก็เริ่มเห็นแล้ว หรือบางเทื่อก็บ่เกิน 38 นะครับ 38 40 นี่ ถ้าบำรุงได้ก็เริ่มเห็นแหน่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผสมก็คืออยู่ที่ 50 นะครับ เริ่มได้ผสมดอกแล้ว ถ้าพันธุ์อื่นนะครับ ก็ไล่ตามอายุไปนะครับ ถ้าพันธุ์เล็กนะครับ พันธุ์เล็กก็ 40 มื้อได้ผสมดอกนะครับ 40 มื้อได้ผสมดอก อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลรักษานะครับ ดอกนี้ ถ้าคือผมปลูกมานะครับ บ่ได้นับว่าเขาจะเปิดตาดอกอยู่ที่ก้านเท่าใดนะครับ เพราะว่าการที่บำรุงดูแลรักษาเป็นข้อสำคัญนะครับ บ่ได้นับว่ามันสิไปเปิดตาดอกอยู่ที่เท่าใดนะครับ ว่าง่ายๆก็คือสำหรับผม ดอกแรกผมสิผสมเลยนะครับ มันสิไปเปิดตาอยู่ที่ก้านที่ 10 หรือว่า 14 15 ก็ตามนะครับ ก็คือผมจะนับไป ว่าง่ายๆว่าเห็นดอกแรกของเครือหลักนะครับ ผมสิผสมเอาเลย เพราะว่าถ้ามันบ่ติดนะครับ มันก็ยังมีดอกสองรองรับนะครับ แต่ว่าดอกสามนี่ผมบ่ผสมเอานะครับ เพราะว่าผมเคยผสมแล้ว มันบ่ผ่านมาตรฐานนะครับ ไซส์เขามันจะ ว่าง่ายๆ รอนมันบ่ได้นะครับ ผมจะมาผสมเอาดอกแขนงแทนนะครับ อย่างเช่น เครือนี้นะครับ เป็นแขนงของเหง้านะครับ มันก็ใหญ่สมบูรณ์นะครับ เฮาผสมเอาดอกแรก ก็ใหญ่คือกันนะครับ แล้วการที่ผสมบ่ติดนะครับ มันจะมีอยู่หลายปัจจัยนะครับ หนึ่ง อากาศนะครับ ช่วงที่ผสมดอกนี่ บางเทื่อมันฝนตกนะครับ หรือว่าให้ปุ๋ยผิดช่วงนะครับ แล้วก็การที่ผสมเกสรนี่บ่ถูกต้องนะครับ บางเทื่อการผสมเกสรก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ บางทีแมงไม้ผสมให้ก็ติดคือกันนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ช่วงผสมดอกให้น้ำหลายก็ผิดนะครับ ให้น้ำหลายมันก็เฮ็ดให้ฟักทองบ่อยากจับลูกนะครับ มันจะไปพวกเลี้ยงเครือ เลี้ยงยอด เลี้ยงใบจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้บ่อยากจับลูกได้นะครับ มันสิเป็นคล้ายๆ ฟักทองบ้าใบไปจั่งซี้นะครับ ได้อาหารหลายก็บ่อยากติดลูกนะครับ ทุกอย่างนะครับ มันก็ช่วงที่ผสมดอกนี่มันปัจจัยหลายอย่างนะครับ ต้องเฮ็ดให้ถูกหลักนะครับ นี่ก็มาแนะนำว่าเมล็ดพันธุ์จากหน่วยนะครับ มันสิติดลูกอยู่ไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็คือการมาติดตามว่าหน่วยนั้นนะครับ มันสิติดบ่นะครับ ว่ามันสิบานให้ผสมบ่นะครับ ใกล้ฤดูกาลแล้วนะครับ อีกบ่หลายเดือนนะครับ ส่วนมากผมจะปลูกเดือนตุลานะครับ อีกบ่หลายเดือนก็คือจะได้ลงมือปลูกอยู่นะครับ ฟักทอง ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นผมอัปเดตคลิปลงนะครับ ก็จะเป็นพวกรถไถนะครับ ช่วงหนึ่งไถไร่ไถนา แล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับ เพราะว่าผมปลูกข้าวโพดมันก็เลยบ่ค่อยได้อัปเดตลงปานใด เพราะว่าข้าวโพดมันบ่ค่อยมีโรคหลายคือพวกพืชล้มเครือนะครับ ได้ฆ่าแหน่แต่หนอนนะครับ แล้วก็อีกช่วงต่อไปนะครับ บ่โดนก็คือสิปลูกแตงนะครับ ปลูกแตงอยู่ประมาณอีก 15 มื้อนะครับ รอเดือนขึ้นก่อนนะครับ ช่วงนี้มันเดือนดับนะครับ การที่ปลูกพืชนะครับ มันก็มีเทคนิค มีวิธีอยู่นะครับ การสิปลูกช่วงใดราคามันสิดี แล้วก็มันสิประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเบิ่งฟักทองที่ปลูกไว้ให้เบิ่งนะครับ เพื่อแนะนำแล้วก็แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่จกเอาจากหน่วยนะครับ มาแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม